I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease.
เอ๊ะมันจะเหมาะนี่
I'm addicted to her, need her touching me, 'cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, got some egos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. 'Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict 'cause she's sex, drugs, cocaine.
อ่ะอรุณสวัสดิ์ยามเช้าคณะนานักตกปลาทุกท่านวันนี้มาพบกับผมในช่อง TUL Fishing เช่นเคยนะโดยวันนี้เราก็จะมาตีปลาช่อนข้างทางนั่นเนี่ยหมายก็จะเป็นอารมณ์เหมือนคลองข้างทาง บ่อพักน้ำตามร่องนานะที่แบบว่าเขาเกี่ยวข้าวแล้วก็ปลามันจะลงกลับมาเข้าบ่อนะก็จะเป็นบ่อพักน้ำของชาวบ้านนี่นะก็เป็นปกติของสายข้างทางนะวิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคือเราตีตามที่เราเห็นนะไม่มีป้ายไม่มีรั้วแล้วก็จะตีไปก่อนแล้วถ้าเขาห้ามเขาห่วงเขาก็จะตะโกนมาแล้วก็ขอโทษนะเราไม่รู้นะก็เซตอุปกรณ์วันนี้ก็จะเป็นชุด bait casting นะเป็นคัน Boss ryuki เวท 10-20 รอกเป็น Shimano slxdc ปี 2023 นะใส่ PE 1.2 ใส่ช็อคหน้า 30 ปอนด์นะเหยื่อเป็น กบยางเรื่อยเปื่อย V1 Limited นะขนาด 3 เซนก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวพร้อมแล้วไปลุยวันนี้ก็มาตีกับ พี่ตู่อีกเหมือนเดิมนะก็เป็นหมายข้างทางก็พี่ตู่เป็นคนนำทางเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปสมทบกันแล้วไปดูกันในคลิปครับว่าจะได้กี่แต้มวันนี้ไปครับลุยอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยบาย โอ้โหเบรกหวาน เสียดายว่ะเฮ้ยตัวแรกเอาละตัวแรกหลุดด้วยตัวใหญ่ด้วยนะ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แต้มแรกของเรานะวันนี้ กับกบยางเรื่อยเปื่อย V1 นะขนาด 3 เซนเป็นตัว limited จ้ะทุกคน แต้มแรกหลังจากที่ตัวแรกลืมเซตเบรกนะตัวนี้ก็กดมาให้แล้ว1แต้ม เป็นตัว limited นะลูกหมุนสีทองฝากกันไว้ด้วยนะจ๊ะ ไปตามมาแต้มต่อไปฮะ รอแถวเลยเว้ยออกหมายสายหน่อยนะวันนี้ โอ้ยเฮีย
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
หลุดอีกเยอะ วันนี้ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่วะ เบ็ดง้างเลยอะ อะไรวะ ใหญ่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  มันกัดไม่โดนกัน ใหญ่นะ ใหญ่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  แต่มันกัดลม โอ้โหหาย หลุดอีกแล้ว
จะบ้าหรือไง
อะไรกันนักกันหนาวะวันนี้ ขยับตั้งหลายที กว่าจะโดน ตัวแค่เนี้ย โอ้โห ห้าวจังเลยเนี่ย กับกบยางเรื่อยเปื่อย V1 Limited นะจ๊ะ นี่ฝากไว้ด้วย นี่เต็มเงี้ยงเลย แจ๋วตามหาได้ต่อไปครับ โอ้มันบ่อนั่นดีว่ะเฮ้ย นี่เต็มปากเลยนะ
มาดูนี่ครับมาดูนี่
หลายก้าเห็นเปิดปิดเปิดปิดถังหลายรอบละ เออ สี่แล้วดูแต้มที่ 5แล้วดู เออบ่อนั้นบ่อเดียวเลยกะ
ฮะ
ดูโอ้ กัดดีจัด ไม่เอาโลร้อยเนี่ยถ้าตัวน้อยอ่ะ เนี่ยใส่เงี้ยเอาโลร้อยปะ เออ แต้มที่ 6แล้วดู เกินไปแตะ
จะไหนอ่ะ
ทับกะ <laughs> แต่ตอนนี้ผมผ่านพี่รอบแรกยังไม่ได้สักตัวอ่ะใช่ก่อนที่ก่อนมา เอ๊ะ ตอนนี้ โอ้ย เออช่อนนาแต่เนี่ย <laughs> น่ากะออกนาไปหมดแล้วกะ ยังมาลงอันนี้ด้วยยังมาลงบ่อด้วย โอ้เวิ้งจัดหมอนี่ กี่ตัวแล้วโอ้ยวันนี้
อย่าให้มีครั้งที่ 3 เด็ดขาด
ก็กี้โดดแล้วมันก็ดี ดูกัดอยู่ในน้ำ เออหลุดตัวที่เท่าไหร่แล้ววันนี้ อ๋อชิบหายแล้ว เอาแล้วง่ายใดแต่ทีนี้ อย่าเด้อ เอ้ยเข้างามกัน เออมาถึง ก่อ โอ้พันล็อกงามนี่เหมือนกัน หมายแตกเด้อ นี่แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้นะจำไม่ได้ แต้มที่3มั้งนี่ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวปลดปลาก่อน กับกบยางเรื่อยเปื่อย V1 Limited นะแต้มที่4มาแล้วครับ กับกบยางเรื่อยเปื่อย V1 ตัว limited นะจ๊ะ ดูดาบมันก็
ดู
โดดกัดเลยนี่ มาโดนกะโอ้โดดเลยล้ำเหยื่อไปมันนะตะกี้เอาละมานี่แหละเออลงมาเหียมุดไปเหียดูโอ้โหดแต่ <laughs> กำลังจะเดินไปพอไซส์ดีพร้อม 4-5 ขีดเลยแหละตัวเนี้ยเอ๊ะตัวน้อยแฮะกัดใบหลิวนี่โอ้ยเหี้ยเอ้ยตัวใหญ่ก็มีนะว่ะ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
โอ้ตั้งหลายทีไม่โดนกระชากเลยนะทุกคนตอนแรกกะว่าตัวเล็กไงโอ้อะไรวะตัวเล็กกะดูโอ้ไซส์ดีเลยมั้งนะไซส์มาตรฐานของที่นี่เลยนะพี่ตู่ได้อีกแล้วนะมาหมายนี้ไม่เคยพลาดนะอย่าไปเดินมาเตี้ยอยู่หันก่อนปลากำลังกัดตรงนี้หลุดพอดี โอ้ตายแล้วโดนเชือดจริงๆวันนี้แต้มที่9แล้วมั้งนะพี่ตู่อะ ดูโอ้หลุดไปดิ แต่เราต้องยืนไกลกันนะไม่งั้นมันจะทับหมายกันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเวลากัดมันก็จะไม่ค่อยเห็นช็อตกัดสักเท่าไหร่ จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้เปิดคลิปเลยดู <laughs> เอา9เลยดู ไม่ธรรมดาจริง เนี่ยหมายทุกคนน่าจะจำได้นะหมายเทคนิค ตกปลาช่อนฤดูฝนนะ เรียบร้อย ประมาณนี้นะก็ผ่านคนตีกระดี่เยอะนะหมายมหาชนนะไม่ใช่หมายวิ่งหมายอะไรนะทุกคน ไปกัน โอ้ปลาถุงป่ะเฮ้ย โอ้ยเนาะ มันตัวอะไร <laughs> โอ้ยเนาะ
ขึ้นเลยนะเนี่ย
ปลากัดอยู่ดีๆกลายเป็นถุงเซ้ยเลย เอาใหม่เอาใหม่ไม่ใช่น้ำซึมก็ ขยับเหลี่ยมดีๆกัม ปลาไม่เคยเจอเนาะจะเคยเจอกับเขียดสน ดู โดดตัวโชว์กล้องก็ เห็นจังหวะกัดอย่างเดียวแหละไม่เห็นจังหวะวัดสักคำ <laughs> แต้มที่11แล้วดูโอ้ตัวนี้ไซส์ดีครับ 3-4 ขีดเด้อ
กบยางโบโบ
นั่น โอ้ย ดูเต็มปากนะ กัดมาโดนดู มาโดนมั้ง เป็นอะไรมั้งทั้งวันนี้ ดูตัวจัดงามแล้วกัดมาโดน ของพี่อะนะ เห็นอยู่แต่จังหวะพี่วัดนี่บ่เห็น เพราะว่าหันหน้า อันนี้เห็นทาง หาย โคตรลกเลย ปกติผิวน้ำกัดดีกะ แต่น้ำมันไหลเห็นละ หลุดปลาหลุด อยู่ตรงไหนวะ แหกอะลงน้ำแหกอะ เราจะลงน้ำไปแล้ว จบแล้ว
เอาแล้วโดนเชือดอีกแล้ว
ดูหน้าตานะครับ แล้วดูของผม เอ๊ะ ครับแล้วก็คงต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผลงานปลารวมทั้งหมดวันนี้ก็19แต้มนะ2คนผมได้แค่7แต้มนะแพ้พี่ตู่พี่ตู่ได้12แต้มนะยอมเขาจริงๆผู้ชายคนนี้หมานสุดๆของผมเนี่ยวันนี้เป็นอะไรไม่รู้อ่อนนะวัดหลุดวัดโดดลืมเซตเบรกบ้างโอ้โหต้องยอมเขาจริงๆวันนี้ก็คือยอมแพ้แต่โดยดีนะก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง TUL Fishing นะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับก็อย่าลืมนะถ้าใครสนใจเหยื่อกบยางเรื่อยเปื่อยกบยางดำน้ำก็แปะผลิตภัณฑ์ไว้แล้วก็ไปเลือกสรรเลือกตามกันได้นะไปครับลุยเจอกันคลิปหน้าครับ